ครับ
ไปดูเรื่องของแบงก์กรุงไทยกันก่อนนะฮะก็ถือว่าเป็น Talk of the Town หลังจากที่รายงานผลประกอบการงวดไตรมาส 4 นะครับปี 2566 ออกมา ก็ปรากฏว่ามีการตั้งสำรองที่สูงกว่าที่มีการคาดการณ์กันไว้นะครับและแน่นอนนั่นก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวเลขผลประกอบการในภาพรวมก็คือกำไรสุทธินั้น
ครับ
ขยายตัวได้ไม่ถึงเป้านะฮะที่มีการประเมินเอาไว้ก่อนหน้านี้
ครับ
แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาหุ้นของแบงก์กรุงไทยนี่เมื่อวานต้องบอกว่าถูกกระหน่ำเทขายออกมานะฮะไม่ยั้งเลย
อือฮึ ครับ
ติดลบไป10 กว่าเปอร์เซ็นต์
อาใช่
นะฮะถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนักกับธนาคารขนาดใหญ่
ครับ อือฮึ
นะในแง่ของราคาหุ้นที่มันจะผันผวนได้ถึงขนาดนี้
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นแบงก์กรุงไทยเองเนี่ย สร้างรากสร้างฐานมา
อือฮึโอ้โฮ
หลายเดือนนะ
อาใช่
เมื่อวานนี้วันเดียวเอาคืนหมดเลย
โอ้โฮ <chuckles> เออๆใช่
นะฮะที่มันก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะงบของแบงก์กรุงไทยเนี่ย
ครับ
ไตรมาส 4ที่ออกมาที่ว่ามันสำรองสูงกว่าคาดแล้วก็กดกำไร
อือฮึ
นะทำให้เติบโตน้อยกว่าคาดตรงนี้เนี่ย มันเป็นสัญญาณอันตรายจริงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
อือฮึ อืม
ชั่วครั้งชั่วคราว
อืม
ก็ว่ากันไปตามสถานการณ์
ครับ
นะฮะอาจจะมีลูกหนี้รายใหญ่บางรายเกิดปัญหา
อะฮะ ครับ
นะเราอาจจะยังไม่สามารถสรุปได้ว่า
อือฮึ
ลูกหนี้รายนั้นคือใคร
อาๆๆครับ
นะฮะ คือถ้าว่ากันตามข่าวคราวช่วงที่ผ่านมามันก็อาจจะเดาไม่ยากแต่ก็เอาละฮะมันยังไม่มีหลักฐานในการที่จะไปยืนยันข้อเท็จจริงตรงนี้เอาเป็นว่ามันก็อาจจะมีปรากฏการณ์เนี้ยว่ามีลูกหนี้รายใหญ่ที่มีปัญหาก็ต้องตั้งสำรองว่ากันไปแต่ถ้ากลับมาดูที่ปัจจัยพื้นฐานนะกลับมาดูในเชิงโครงสร้างทางธุรกิจของแบงก์กรุงไทยในปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะคงต้องตั้งคำถามเพิ่มเติมไหมว่าราคาหุ้น
อืม อา อืม
ที่ปรับลงมาลึกขนาดนี้เนี่ย
ครับ
มันมองเป็นโอกาสได้หรือไม่
อืมอือๆๆๆ
นะเพราะทุกครั้งที่ราคาหุ้นลงมาอย่าลืมว่าสิ่งหนึ่งที่
ครับ
มันเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
นั่นคืออัพไซด์ที่มันเปิดกว้างขึ้นนะ
อาๆๆๆใช่เพราะมันลงวูบเลย10%นะ เมื่อวานเนี่ย
แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของอัพไซด์ราคาหุ้นที่ปรับลดลง
อือฮึ
มันก็หมายถึงยิวที่กว้างขึ้นด้วย
อาๆๆ Dividend Yield นะที่จะเพิ่มขึ้น
นะฮะงั้นตรงนี้มองเป็นโอกาสหรือเป็นความเสี่ยง
อือฮึ
นะฮะก็เดี๋ยวคงต้องดูนี่แหละฮะปรากฏการณ์ราคาหลังจากนี้เพราะมันก็จะเป็นตัวบ่งชี้เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าตลาดตอบรับอย่างไรกับประเด็นนี้นะฮะแต่ก็มีการประเมินออกมาเยอะเลยนะฮะหลังจากที่แบงก์กรุงไทยรายงานตัวเลขผลประกอบการออกมานะฮะแต่ก็ต้องถือว่าส่วนใหญ่เนี่ย
อืมๆๆครับ อือฮึ อือฮึ ครับ อือฮึ
ยังคงมีมุมมองเชิงบวก
ครับ
นะฮะต่อแบงก์กรุงไทยในช่วงหลังจากนี้ด้วยปรากฏการณ์เมื่อวานคือราคาหุ้นปรับลดลงไป
อือฮึ
11% คุณสุภชัยฮะ
ครับ
มาปิดอยู่ที่ 16 บาท 20 สตางค์ นะมูลค่าการซื้อขายนี่เมื่อวานสูงถึง 4,800 ล้านบาทด้วยกัน
ครับ
นะฮะงบงวดไตรมาส 4นะฮะตัวเลขอยู่ที่ 6,111 ล้านบาท ก็ถือว่าต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์กันไว้นะฮะ ทีนี้การประเมิน
ครับ
ล่าสุดนี้ออกมาน่าจะมีไม่ต่ำกว่า 10 โบรกเกอร์ เขามองกันอย่างไรคุณสุภชัยฮะ
ครับเอา อย่างโบรกเกอร์แรกนะครับบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับก็ประเมินว่ากำไรสุทธิของ KTB ในไตรมาส 4 ที่มันออกมา 6,100 ล้านบาทเนี่ยก็ลดลง 25% เนี่ยจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยครับก็ถือว่าต่ำกว่า consensus ค่อนข้างมาก เพราะเนื่องจากว่ามีการตั้งสำรองที่เกินกว่าคาดไว้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับบล.กรุงศรีมองว่าแนวโน้มปี 2017 คือปีนี้นะครับสินเชื่อของ KTB จะมีการขยายตัว และก็ส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยหรือว่า Net Interest Margin หรือว่า NIM เนี่ยนะครับจะอยู่ในระดับที่ทรงตัว ส่วน credit cost นะฮะจะลดลงจากปีก่อนก็คือลดลงจากปี 6 66 นะครับ เพราะ KTB เนี่ยได้มีการตั้งสำรองไว้เพียงพอแล้ว ไฮไลท์มันอยู่ที่ว่ามีการตั้งสำรองไว้เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับนะฮะ
โดยในปีนี้เองเนี่ยนะครับแนวโน้มกำไรก็คาดว่ายังคงเติบโตต่อเนื่องนะครับขณะที่ตัวเลข NPL ก็มีโอกาสจะขยับขึ้นเล็กน้อยจากระดับ 3.08% นะครับในปัจจุบันไปอยู่ที่ระดับ 3.1 ถึง 3.2% นะครับแต่ที่ระดับดังกล่าวเนี่ยทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีก็ระบุว่าไม่ถึงกับน่าเป็นห่วง
อืม
เนื่องจากอัตราส่วนค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ต่อเงินให้สินเชื่อด้อยคุณภาพก็คือ coverage ratio ของทางแบงก์กรุงไทยนั้นดีขึ้น
ครับ
นะฮะแล้วก็ยังสามารถควบคุม NPL ให้อยู่ในระดับนะฮะได้น่าพึงพอใจ ทั้งนี้ต่อให้ไม่รวมการตั้งสำรองพิเศษนะครับที่เกิดขึ้นใหม่ในช่วงไตรมาส 4 ที่ผ่านมานั้นเนี่ยสัดส่วน coverage ratio ของ KTB ก็จะอยู่ที่ 190% ซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงที่สุดของธนาคาร
อือฮึ ครับ
ให้ราคาเป้าหมายตาม consensus นะครับไว้ที่ 23 บาท
อืม
แล้วก็การสำรวจล่าสุดนั้น มีโบรกเกอร์ 10 รายนะครับที่แนะนำซื้อ แล้วก็แนะนำให้ถือ 2 แห่ง
อา
ไม่มีขายนะ
ไม่มีขายไม่มีขายนะครับ
โอเค
อา
ต่อเนื่องไปนะฮะดูกรณีของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง คาดการกำไรสุทธิในงวดไตรมาส 1 ปีนี้นะฮะของแบงก์กรุงไทยจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านบาท
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าใกล้เคียงกับช่วงไตรมาส 1 ของปี 66 ที่ผ่านมา
อือฮึ
ก็จะเป็นผลมาจากส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธินะครับที่มีการขยายตัวขึ้น แล้วก็ค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานนะฮะก็อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ดีขึ้น
อือฮึ
มองภาพรวมทั้งปีปีนี้จะมีกำไรนะครับที่ 37,600 ล้านบาทก็จะขยายตัวขึ้นราว 3% ปัจจุบันเนี่ยมูลค่านะครับหรือว่า valuation ของ KTB ก็อยู่ที่ระดับ PE ratio นะครับ 6.7 เท่า price per book นะครับอยู่ที่ประมาณ 0.6 เท่า
อือฮึ
คาดการอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลนะครับอยู่ที่ประมาณ 4% กำหนดคำแนะนำถือนะครับให้ราคาเป้าหมาย 19 บาท 50 สตางค์
อืมนะครับ
มีบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX คาดการกำไรของแบงก์กรุงไทยในปีนี้จะกลับมาเติบโตนะครับได้ประมาณ 2% จากต้นทุนทางการเงินที่ลดลง และตัวเลขสินเชื่อกลับมาฟื้นตัวได้ราว 3% ขณะที่ตัว NIM นะฮะก็คือส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิ ตรงนี้เองก็จะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้น ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ แต่ปรับราคาเป้าหมายลงจาก 25 บาทมาเป็น 22 บาท
อืม
แต่ก็ดูแล้ว โอ้โห 22 บาทนี่
อืม โอ้ก็ยังถ้าดูจากราคาล่าสุดก็ยังมี upside อีกเยอะเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ยังมีอีกเยอะนะเพราะตอนนี้16.30 บาทอะนะครับ <laughs> ฮะ
โอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างนะฮะของบริษัทหลักทรัพย์ที่ได้ออกมาประเมินในตัวของแบงก์กรุงไทยคือโดยสรุปเนี่ย
ครับ อือหือ
เรื่องของการตั้งสำรองในช่วงไตรมาส 4 นะครับก็น่าจะเป็นเหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อือหือ ฮะ
มันก็ทำให้ coverage ratio ความสามารถในการ รองรับ
อือหือ
นะฮะคุณภาพสินเชื่อที่มันอาจจะด้อยลงตามภาวะตลาดโดยรวมเนี่ย
อ่า ครับ
นะฮะก็สามารถทำได้ดีขึ้น
อืม
นะฮะงั้นปีนี้ในแง่ของ ผลประกอบการ
อือหือ
ก็น่าจะกลับมาเฉิดฉายได้
อืม
อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะการตั้งสำรองสูงๆมันเกิดขึ้นไปแล้ว
อืม
ในช่วงไตรมาส 4
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นคำที่เขาใช้กันนะเจ็บเมื่อไตรมาสสี่ มันจบแล้วนะไตรมาสหนึ่งหรือเปล่า เจ็บแล้วจบไปแล้วหรือเปล่า
ก็น่าสนใจ
เออเออ
ว่าหากว่าการตั้งสำรองมันกลับคืนสู่ระดับปกติ
ครับ
ราคาหุ้นที่ปรับลงไป 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อวานนี้เนี่ย
อืมอืมอืม
นะฮะมันควรจะเป็นโอกาสมากกว่าเป็นความเสี่ยงใช่หรือไม่
ครับ อ่า เอออันนี้น่าสนใจเลยนะครับนะสำหรับตัวของ KTB นะครับ